ครับก็ขอสวัสดีครับเพื่อนพ้องน้องพี่กัลยาณมิตร ที่รักเคารพศรัทธาในบารมีของหลวงปู่ทิมอิสริโก วัดละหารไร่อำเภอบ้านค่ายจังหวัดระยองครับ สำหรับ อี พี นี้นะจะมาพูดคุย กันต่อ ในส่วนของพระขุนแผนผงพลายกุมารพิมพ์ใหญ่ ซึ่งวาระนี้นะครับเป็นวาระการสร้างในช่วงวาระ ปี สองพันห้าร้อยสิบสอง ถึง สองพันห้าร้อยสิบสี่ ก่อนปี หนึ่งห้า ก็ มีเพื่อนๆนะครับที่สอบถามกันมาอยากจะขอดูขอชมอีกสักรอบนึง นะครับเพื่อให้เห็นความแตกต่างชัดเจนกันมากขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นก็จะมาพูดกันอีกแง่มุมหนึ่งนะครับเริ่มจากวรรณะนะครับ เพื่อที่จะได้บ่งบอกว่าในยุคก่อนนั้นนะวรรณะที่มันเป็นมวลสาร ที่มีน้ำว่านเขาก็มีมาก่อนหน้าแล้วนะครับเพื่อนๆไม่ใช่เพิ่งมีมาเฉพาะในปีหนึ่งห้านะ แต่คราวนี้จะเป็นแบบไหนมาดูนะครับ จะดูจากพิมพ์ตัวนี้ก่อนนะครับเพื่อนเดี๋ยวผมขอดูใกล้ๆสักหน่อยเพราะว่า ไม่รู้ว่าแสงมันจะจ้าเกินไปหรือเปล่า นะ ประมาณนี้ก็แล้วกันนะครับ สำหรับ สำหรับชุดนี้นะครับเป็นหลังเดียวกันนะเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดู นี่นะครับความหนานะครับ ความหนาความหนาและการตัดขอบ เขาจะตัดชิดกว่ากันนะครับ บางที จะดูองค์พระอย่างเดียวไม่ได้นะเพื่อนนะเพื่อนก็ต้องดูด้วยว่าเขายันตัวเดียวกันไหม แล้วทีนี้ดูลักษณะการตัด ตัดขอบ ถ้าตัดชิดองค์พระมันก็จะเล็กนะ ทั้งๆที่เป็นยันตัวเดียวกันนี่แหละ แล้ววาระการสร้างนะครับมันก็จะไล่ ไล่กันต่อเนื่องกันไป ไล่ต่อเนื่องกันไป แปลว่า นะมันมีหนามีบาง ทั้งทั้งที่เป็นบล็อกเดียวกันนะ บล็อกที่ยังใช้ได้อยู่ นะครับบล็อกที่ยังใช้ได้อยู่พิมพ์ที่ยังใช้ได้อยู่เขาก็เอามาทำต่อ นะครับทำต่อ นะก็กดต่อปั๊มต่อ นะในยุคนี้นะเป็นยุคแก่น้ำมันด้วยนะครับ เท่าที่ดู นะ มันก็จะเชื่อมโยงไปอย่างนี้แหละครับ ไปดูวิธีการทำของพระเกจิอาจารย์ ในหลาย อย่างมานะครับก็ถึงมาพัฒนาการมาถึงหลวงปู่ทิมนี่แหละ นะครับไม่ว่าจะเป็นเนื้อพวกนี้นะ เนื้อพวกนี้แก่น้ำมันของหลวงพ่อกวยนะครับ ก็มายุคเดียวกันแต่มันมีพายนะครับเพื่อนมีพลายเห็นไหมครับขาวๆขึ้นนะครับ ถ้าถ้าถ้ายิ่งส่องที่ดูใกล้ๆเนี่ยเขาจะเห็นชัดเจนนะครับ แต่ตอนนี้ผมซูมลงไปข้างล่างเยอะเลยนะครับมันก็เลยภาพจะแตกสักหน่อย นี่นะครับ มันก็จะไล่มาแบบนี้นะครับไล่มาแบบนี้เทียบเคียงรวมทั้งเนื้อขาวอื่นๆ เนื้อขาวเนี้ยนะครับผม บ้างก็เรียกก้นคกอะไรก็ตามทีเถอะแต่ว่ามันเป็น เนี่ยครับเขาจะมีแก่น้ำมันด้วยนะครับก็ไปดูวิธีการแต่ว่าพิมพ์นั้นจะเป็นพิมพ์ของหลวงปู่ทิมนะครับ เรียกว่ายันเคลื่อนก็ตามยันขยับยันเคลื่อนก็ตามนะครับเป็นวาระนี้นะครับ นะแต่ทีนี้นะครับใน อันนี้เป็นเพียงแค่การศึกษาสันนิษฐานแล้วก็ดูกายภาพดูอะไรต่างๆนะครับ พระ พระที่บางนะครับเพื่อนนะพระองค์พระที่บาง นะ ผมว่าต้องทำก่อนนะสร้างก่อน เพราะอะไรเพราะเขายังเป็นหลังเดิมๆนะครับ หลังเดิมๆไม่มีอะไรอย่าดูมวลสารนะครับมีมวลสารใกล้มี อันอื่นๆนะครับบางองค์นี่เหมือนกับพระสมเด็จเลยนะครับ มีแร่ศักดิ์สิทธิ์มี มวลสารอื่นๆนะครับ มีข้าวเหนียว มีข้าวเหนียวนะครับ มีเม็ดแร่ มีปูนเปลือกหอยอะไรต่างๆแล้วก็มีน้ำมันตังอิ้ว ที่เขาผสมกันอยู่มันออกมาเป็นโทนแบบนั้นแหละครับ ถ้ามีกล้องส่องดีๆถ้ามี อะไรให้เห็นมันก็จะดูค่าออกเนาะ แล้วก็เป็นเม็ดสีมวลสารอะไรต่างๆตาม มีการอันแต่ว่าอันนี้มันเป็นเนื้อแดงนะครับ ส่วนใหญ่สมเด็จเขาก็จะเป็นเนื้อขาวเนาะผง พุทธคุณผงวิเศษผงปัทมังผงอิทธิเจอะไรพวกนั้นนะครับ แต่นี่มันก็จะโผล่ให้เห็นอยู่เนี่ยครับผมเห็นไหม มันก็จะโผล่ให้เห็นอยู่เป็นระยะระยะอยู่ ในการสร้างนะครับนี่นะครับ คราบดำดำคราบดำๆนี่ก็เราก็สันนิษฐานว่าเป็นน้ำมันที่เขาแช่ในบล็อกนะครับทาบล็อกมาให้มันติด ก็เป็นน้ำมันพระเจ้าตากน้ำมันที่ เป็นน้ำมันวิเศษอะเนาะผ่านการพุทธาภิเษกผ่านกรรมวิธีอย่างดีแล้วในยุคนั้นนะครับเนี่ยครับเห็นไหมครับทุกองค์จะเป็นแบบนี้ ดูเนื้อนะครับเป็นเนื้อโบราณเนี่ยครับเนื้อโบราณเขาจะมีอย่างนี้นะครับผสมแสดงว่าชุดนี้เนี่ย เขาผสมมวลสารผสมว่านอะไรใน เนื้อหามวลสารเบ็ดเสร็จแล้วค่อยมาขึ้นรูปค่อยมากดนะครับ ไม่ได้มาแช่เหมือนกับบางยุคบางสมัยนะครับอันนี้ให้เข้าใจตามนี้เนาะเท่าที่ดูตามกายภาพอย่างนี้นะครับเนื้อแข็งแกร่ง มากนะครับ ถามว่ามีมวลสารของข้าวเหนียวสุกว่ามีไหมมีนะครับผงพายไหมมี แต่ยุคนี้เนื้อดินเนี่ยเนื้อดินน่าจะ กายกายยุคนั้นมาแล้วเนื้อดินดินมานดินเจ็ดโป่งเจ็ดป่าช้าเจ็ดท่าเจ็ดน้ำนะครับหรือดินวังสามพยา อันนั้นจะจะไล่ย้อนหลังไปประมาณสัก สองพันห้าร้อยสาม สองพันห้าร้อยหก สี่ หก แปด มาอย่างนี้ครับผม นะ อันนี้ให้เห็นว่าน่าจะกดก่อนเพราะเขาไม่มี ไม่มีไม่มีตะกรุด นะครับ ไม่มีตะกรุดนะ ไม่มีตะกรุดนะพระก็เลยบาง เห็นไหมครับขนาดอันนี้เดียวกันเนี่ยยังยังไซส์คนละไซส์เลยเห็นไหมครับ เพราะเขาเพราะเขาตัดขอบไม่เท่ากันเห็นไหมครับ คำว่าตัดขอบก็คือตัดขอบตัวนี้นั่นเพื่อนนะครับ ตัดขอบที่ใกล้ยันไหมครับอันนี้ก็จะห่างยันออกมาอีก นะครับเขาก็จะห่างยันออกมาอีก ยิ่งองค์ใหญ่นะสมัยใหญ่เห็นไหมครับเขาก็จะตัดห่างออกมาจากขอบตัว อักขระเลขยันนะครับทั้งทั้งรอบรอบรอบองค์นะรอบด้าน มันก็เลยทำให้องค์พระใหญ่จริงๆนะเป็นบล็อกเดียวกันนะครับ มันก็ต้องค่อยๆดูนั่นเพื่อนนะครับนี่นะเอามาให้ดูที่เนื้อเห็นไหมครับมันก็จะออกเนื้อโทนนี้ แดงปูนกินหมาก ดูสมัยเก่านะครับเหลืองก็จะเหลืองแบบนี้นะ เนี่ยครับ เหลืองว่านดอกทองเหลืองขมิ้นเนี่ยพวกนี้นะครับผม เนี่ย นะครับ เห็นไหมครับนี่นะ อันนี้สบายใจได้เลยนะครับเดี๋ยวนี้คนเขาก็ ก็ก็ศึกษาแบบนี้แล้วเขาก็ชอบนะครับคำว่าสวยก็คือสวยอะไรนะสวยพิมพ์สวยเนื้อสวย อะไรก็ว่ากันไปเนาะแล้วแต่นานาจิตตัง หลวงปู่บอกว่าพระท่านหลวงปู่ท่านเสกฉันเสกไว้ดีแล้วอยู่ที่ พวกเธอเท่านั้นที่จะได้ครอบครองนะครับหลวงปู่ท่านก็ตรัสไว้อย่างนั้นนะครับ นี่นะ ดูด้านหลังครับผม ประมาณนี้เลยนะครับวาระหนึ่งสองหนึ่งสี่นะครับให้ดูนะครับในอีกส่วนหนึ่งนะอ้าวทีนี้ประเด็นก็คือ อต่อมาอีกก็คือ นี่เนื้อเนื้อยังมีพวกนี้เนื้อปูนกินหมากเนื้อว่าน สบู่เลือดนะก็มีแทบทุกเนื้อแหละนะ นะครับนี่เอาให้เพื่อนได้เห็นเปรียบเทียบกันนะ นี่นะครับนี่ยังมียังมีพวกนี้อยู่ อ้าวคราวนี้องค์ที่หนาขึ้นนะครับ องค์ที่เขาหนาขึ้นมานะครับ องค์ที่เขาหนาขึ้นมาเพราะอะไรทำไมต้องหนาขึ้น เพราะ เขาเริ่มมีตะกรุดมาใส่เพราะฉะนั้นมันก็ต้องมี ส่วนใดที่เป็นที่ยึดที่เกาะเนาะ อันนี้เราดู ศึกษาตามกายภาพเนาะ กลายเป็นพิมพ์ที่สวยมากเลยเอาไปมาเนี่ยกำลังมาแรงนะครับในพศนี้ หนึ่งสองหนึ่งสี่เนี่ย ไม่ต้องไปอะไรไม่ต้องไปกังวลมากไม่ต้องไป ทะเลาะเบาะแว้งอะไรหนึ่งเจ็ดหนึ่งห้าอะไรกันเลยครับนี่ เก็บได้เลยนะครับผม ดูนะครับ เนี่ย สวยงามครับสวยคมแล้วก็อยู่ได้หลายร้อยปีครับเนื้อแกร่ง นะครับถามว่ามีผงพลายไหมมีต่างตามที่ในนำเรียนนั่นแหละเนี่ยมันมันเป็นฟูๆขึ้นมาก็มีหลายองค์ นะหลายอันนะครับแล้วแต่จะมีมากมีน้อยเนาะ นี่นะครับดูโทนนะครับวรรณะ ตามว่านเลยนะครับนี่นะครับนะครับ เหลือง เขียวก็มีนะครับเขียว อันนี้ออกโทนเป็นอัญชันคล้ายๆกับอัญชันออกไปโทนนั้นนะครับ ล้วนแล้วแต่เป็นว่านเป็น อะไรตามธรรมชาติ นะครับที่ เป็นภูมิปัญญาแล้วก็เป็นหลวงปู่ท่านเป็นหมอยาด้วยนะครับมันก็ต้องมีอ่ะ นี่ครับเนื้อโทนเขียวนะครับ แก่น้ำมันด้วยนะเท่าที่ดูนะครับดูแก่น้ำมันแต่ว่า ดูสภาพนะครับมันไม่ใช่พระใหม่แน่นอนครับ แต่ว่าทีนี้มันจะเป็นแบบไหนก็ดูกันตามที่นี่แหละเนี่ย มันหนาเพราะมีตะกรุด คราวนี้ตะกรุดในยุคนี้ตะกี้ในคลิปก่อนๆโน้นผมเอามา ให้ดูนะครับว่าพระหลวงปู่เดี๋ยวนี้อันตรายก็คือว่าบางทีบางคนก็ไปติดยึดกับการดูดแม่เหล็ก ก็กลายเป็นว่า เขาก็จะไปเอาวัดโลหะมาฝัง ฝังในองค์พระเพื่อให้มันดูดแม่เหล็กนะครับ เดี๋ยวเครื่องนี้นะ เดี๋ยวเอามาใช้อีกทีหนึ่งนะครับเครื่องตัวโลหะกด ทำงาน นี่นะครับ เวลาเขาอยู่ใกล้โลหะเขาก็จะดังเสียงดัง นี่นะครับ นี่นะ นี่นะครับ ก็เป็นส่วนหนึ่งได้นะ อันเนี้ย ดู มันฝังเขาฝังตะกรุดนะครับเดี๋ยวดูนะครับ ตะกรุดนี้เป็นไม่ไม่ใช่เป็นโลหะนะครับเขาจะเป็น อ่าเป็นวัตถุ นะครับเงินทองนาคแล้วแต่นะครับนี่นะ มันไม่เหมือนกับอีกยุคหนึ่งนะ นี่นะครับ เพราะอันนี้ก็เครื่องอันนี้ก็ใช้ได้นะครับนี่ครับนี่ครับดูเป็นวาระของเขาอยู่นะครับ แล้วมาดูยุคปลายนะครับยุคต่อเนื่องกับสิบห้านะครับ มันบอกอะไรครับอันนี้พิมพ์นี้ก็คล้ายกันนะครับพิมพ์นี้หลังนะครับ เพื่อนๆดูหลังนะ เห็นไหมครับหลัง ตัดชิดตัดห่าง ยันขยื่นบล็อกขยื่น นะครับมันเชื่อมต่อยุคนะครับแล้วก็ไปปรากฏอยู่ใน หลายๆพิมพ์อยู่นะครับนี่นะครับ แต่ทีนี้มาดูดูตะกรุดนะครับตะกรุดตรงนี้ที่ผมเอาไปเลี่ยมไว้นะครับ เป็นทองแดงครับทีนี้นะมันมันจะเป็น มันจะเป็นอีกยุคหนึ่งเขาเชื่อมต่อยุคยุคขุนแผนสิบห้าเนาะ มันก็เชื่อมต่อยุคขุนแผนสิบห้าแบบนี้นะครับ นี่นะ เอาละเนี่ยครับขุนแผนสิบห้า เห็นไหมครับที่เป็นข้าวเหนียวสุกเนี่ยครับยุคมันก็จะต่อยุคกันมาอย่างนี้ ให้เราได้เห็นนะครับ ทีนี้คำว่าแร่คราวก่อนผมก็พูดเรื่องคำว่าแร่แร่กับ กับโลหะมันคนละอย่างกัน นะครับ องค์นี้อย่างองค์นี้นะครับเพื่อนนะมันออกโทนโทนดำโทนดำโทนเทา มันก็เป็นถ้าเป็นโบราณตามสายหลวงปู่ทิมมันก็จะเป็นเลือดแร่สตนาเค แล้วก็แร่ไผ่ดำเนาะ คุณสมบัติดูดแม่เหล็กติดเดี๋ยวลองทดสอบดูนะ เห็นไหมครับจะติดมากติดน้อยติดนะครับ นี่นะ ติดมากติดน้อยติดนะครับติดมากติดน้อยติด ติดมากติดน้อยติดติดมากติดน้อยติด ติดมากติดน้อยติดนะครับนี่นะ นี่ครับ ติดมากติดน้อยติดนี่ครับติดมากติดน้อยติด ก็ถ้าติดมันก็ต้องเป็นโลหะเนาะถ้าพูดถึง แต่ทีนี้ของหลวงปู่ทิมเป็นสายแร่สายแร่ก็คือแร่นะครับ องค์นี้องค์นี้แรงองค์นี้แรงองค์นี้องค์นี้แรงแรงกว่าองค์ตะกี้ ก็แล้วแต่ว่าเขาจะมีมากมีน้อยนี่แหละครับนี่นะแม่เหล็ก ที่ดูดเพราะแร่เขามีคุณสมบัติดูดดูด เป็นเป็นแม่เหล็กอ่อนๆอยู่แล้วนะครับแต่ทีนี้เขาจะดูดแม่เหล็กอะไรยังไงเนี่ยมันเป็นคุณสมบัติของเขา แต่ถ้าเป็นโลหะ นะครับมาส่องมันก็ต้องไม่มันต้องมันต้องติดโลหะ นี่ก็คือแสดงว่าไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับพระหลวงปู่ นี่นะครับที่การสร้างนะครับไม่ธรรมดานะครับนี่นะครับ นะ พอใกล้โลหะแป๊บแป๊บแป๊บนี่ก็คือใกล้ไฟเห็นไหมครับนี่เห็นไหมครับใกล้ไฟ นะใกล้ไฟติดทันทีนะครับ อย่างเงินอันเนี้ยเงินติดไหมเห็นไหมครับเงินนี่ก็เสร็จ ยิ่งใกล้ยิ่งใกล้เข้าไปยิ่งทีครับสัญญาณ ดูด้านข้างแบบนี้นะดูด้านข้างแบบนี้ เดี๋ยวให้ดูให้ดูไกลๆดีกว่า นี่เนี่ยเนี่ยนะครับ เห็นไหมครับเริ่มติดใกล้ๆก็ยิ่งติดยิ่งชิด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 เข้าไปอีกนะครับ อันนี้ก็เป็นอีกอันหนึ่งที่เราสามารถมาดูได้เป็นบางส่วนนะครับก็มั่นใจเชื่อใจได้เลยว่าพระเนี้ยเป็นพระยุคแรกยุคเก่าที่หลวงปู่ได้สร้างโดยใช้มวลสาร สายแร่จริงๆนะครับสายแร่ก็คือสายแร่แร่ก็คือแร่แร่ก็คือเป็นแร่ที่มงมันมีความเป็น ศักดิ์สิทธิ์อยู่แล้วเนาะ อันนี้อันนี้ใกล้เงินนะครับใกล้เงิน เก่งมากนะครับเครื่องนี้เก่งมากนะครับ มาดูองค์ยันเยอะๆนี่ครับดูที่จะเป็นแบบไหนตะกรุดเยอะๆไม่ติดนะครับนี่ครับ ใช้ได้เลยนะครับเห็นไหมครับ ยุคเก่า เนี่ยที่ไม่ติดแม่เหล็กนะครับ อันนี้ใกล้ไฟ นี่ครับ เยอะๆแบบนี้มันก็จะมี เห็นไหมครับต่างกันนะครับเห็นไหมครับต่างกันนะครับเพราะอะไร เพราะอะไรเพื่อนๆเพราะอะไรเพราะอะไรเพื่อนต้องจินตนาการดูนะครับนี่นะครับ เพราะอะไรครับนี่นะ น่าคิดนะครับ ดูนะครับ ดูครับยุคนี้นะดูนะครับ นะครับ นะครับ นี่แต่อันนี้เป็นทองคำนะเพื่อนนะอันนี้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 เป็นทองคำ อันนี้เป็นหลังทองคำครับทองคำแท้นะ นี่ครับผม เอาไว้ศึกษากรณีอีกแบบหนึ่งนะครับวันนี้ ก็พูดคุยกันเรื่องนี้นะครับที่ถามเป็นหนึ่งสี่ หนึ่งสองถึงหนึ่งสี่เป็นแบบนี้นะครับองค์บางๆเขาก็เป็นยุคแรกนะที่ทำยังไม่มี ตะกรุดมาฝังพอมีตะกรุด เขาก็ต้องใช้องค์ที่หนาขึ้นโดยบล็อกพิมพ์เดียวกันเนี่ยแต่พิมพ์เนี่ยเริ่มขยื่นนะครับบางคนเขาก็เรียกว่าบล็อกขยื่นนะครับ ยันขยื่นนะครับ นะสวยเข้มนะครับดูมวลสารน้ำว่านที่เขาใช้โบราณเป็นแบบนี้นะครับ พอมาถึงยุคสิบห้า สิบห้าก็จะมียุคต้น ยุคกลางแล้วก็ยุคปลาย นะยุคปลายดูเนื้อยุคปลายเป็นเนื้อแบบไหนมาดูนะครับนี่นะครับนี่เนื้อว่านดอกทองแบบนี้ นะครับ เนี่ยนะครับพิมพ์ก็จะมาแบบนี้หลังก็ตะกรุดเป็นทองแดงนะครับ มันเป็นวิธีการตำรากันมาเป็นแบบนั้นนะครับแต่ทางรอดก็ต้องศึกษานะครับ อย่างองค์นี้เหมือนกันนะองค์นี้ผมก็เก็บไว้อย่างหวงเลยนะองค์นี้นะเก็บไว้เป็นองค์ครูนะครับ ผมว่ามันไม่มีอ่ะ เป็นยันมันเป็นปั๊มซ้ำนะครับ เป็นปั๊มซ้ำแล้วก็ เป็น ทรงพลใหญ่นะครับปั๊มซ้ำด้วยทรงพลใหญ่ด้วยจะหาที่ไหนล่ะแต่คราวนี้องค์นี้นะครับไม่ใช่ธรรมดานะครับเขาดูดแม่เหล็กติดนะครับเพื่อนๆดูดแม่เหล็ก หนึบด้วยนะ หายากอยู่หายากอยู่นะครับ ดูดแม่เหล็กติดด้วย นะ เนี่ยองค์เนี้ยดูดแม่เหล็กติดด้วย เนี่ย สวยสวย นะครับ เดี๋ยวรออธิษฐานขอไปห่มจีวรให้หลวงปู่อยู่เอาดู ดูนะครับเขามีอะไรมีโลหะฝังข้างในหรือเปล่าไม่มีนะครับเพื่อนนะ มันเป็นแร่ที่เขาทำมา ไปฝนไปอะไรมาดีๆจริงๆนะครับไปเขาเรียกว่าตะไบอ่ะ แล้วก็มาขึ้นมาในองค์พระแสดงว่ามันสุดๆจริงๆนะครับแล้วก็หลวงปู่ทิมท่านเมตตาให้ด้วยเนี่ยสุดยอดพระผู้ทรงปัญญาก็จบข่าวครับไม่ต้องอธิบายอะไรมาก โอเคนะคลิปนี้นะครับผมเช้านี้เดี๋ยว ว่าช่วงเย็นๆเราจะมีคลิปอีกคลิปหนึ่งนะครับในใครที่รอชุดไล่บารีนะครับชุดนี้ เดี๋ยวก็เดี๋ยวจะแบ่งปันบุญไปสักหน่อยเนาะชุดนี้นะครับอีกเดี๋ยววันนี้แหละวันนี้นะครับก็มีไม่เยอะนะครับมีไม่เยอะมีสัก เอ่อยี่สิบ ยี่สิบชิ้นมั้งยี่สิบองค์มั้งที่พอเก็บไว้ นะของหวงของหวงนะกดติดตามกันไว้นะครับเพื่อนๆครับผม โอเคนะครับวันนี้ก็เป็นวันพระด้วยนะครับ ก็ขอให้บุญรักษานะเพื่อนนะครับบุญรักษาบุญรักษา นะโชคดีมีชัยทำอะไรให้สำเร็จสำเร็จบุญรักษาปูดูแลคุ้มครองสิทธิศรัทธาอนุรักษ์ ทุกท่านทุกคนนะครับเดี๋ยวพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับมีความสุขนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับใครเดินทางก็ขอให้ปลอดปลอดภัยนะครับใคร ทำภารกิจการงานอะไรให้สำเร็จนะครับค้าขายก็ขอให้เฮงๆปังๆนะครับทุกท่านทุกคนสำคัญที่สุดก็คือขอให้สุขภาพแข็งแรงปลอดโรคปลอดภัยจาก โควิด สิบเก้า ก็แล้วกันนะครับด้วยความรักความปรารถนาดีจากสะออนอุดรทีวีเดี๋ยวพบกันใหม่นะครับผม สำหรับคลิปนี้จบเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ